มาเล่นเกม Roblox ในหมวด Squid Game นะคะ นี่เริ่มแล้วกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่คุณแม่เล่นเกมนี้นะ แล้วก็เล่นหมวดนี้ด้วยนะคะไปแล้วจ้า แล้วก็เดิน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 อ้าวมีหน้าคนที่พื้นเต็มเลยอะ่ะ แล้วก็มีตัวเลขนะคะ นับถอยหลังอยู่ เอาแล้วคุณแม่ไปไหนอะ่ะ คุณแม่เดินเข้าไปข้างในได้ไหม เดินจ้า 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 อันนี้เหมือนเขาเริ่มเกมไปแล้วนะคะ แล้วคุณแม่ก็เดินเตะเตะได้สบายใจเลย นี่เห็นไหม เขาก็เริ่มเกมไปแล้วเลย เดินเหมือนคนแบบว่า เพิ่งเริ่มเล่นก่อนเราก็เริ่มไม่เป็น อ้าวเพื่อนหายหมดแล้ว อ้าว อ้าว หายหมดแล้วนะคะ คนอื่นหายหมดแล้วว่าเขาไปไหนกันน่ะ เขาไปไหนกัน เขาไปไหนกัน เอาไปไปวิ่งตามเข้าไปนะคะ นี่คุณแม่ก็วิ่งตามเข้าไปนะ วิ่งตามเข้าไป นี่เดินเข้าไป สีประตูสีทองทอง เย้ ผ่านด่านแรกได้อย่างงงๆ
Okay.
แล้วนี่อะไรคะเนี่ยอันนี้คืออะไรอะคราวนี้เขาก็จะให้เราวิ่งแน่ๆเลย
อ้าวเข้ามาได้เฉย
นี่จะให้เราวิ่งไปฝั่งตรงข้ามนะคะ เราก็เตรียมตัววิ่งนะ นี่ มีพอนาดา3มาด้วยนะ พอนาดา3พอนาดา3คือนาดานะคะ นาดาทีวีวีวีนะ ไปไปกินแล้ว
เล่นกันแล้วนะ นี่อะไรอ่ะ วิ่ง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  แล้วมันไม่วิ่งอ่ะ ทำไมเดินช้าจังอ่ะ
ต้องกดปุ่มค่ะ ตายเหมือนกัน